นโม,มตัสสะภะคะวะโตาอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโม,มตัสสะภะคะวะโตาอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอปู่เจ้าเขาเขียวมีลูกสาวคนเดียวชื่อว่าแม่นางกวักหญิงเห็นหญิงรักชายเห็นชายรักอยู่ทุกทวนหน้า เอหิมามะมะอาคัดเฉยยะอาคัตฉาหิเอหิมามะมะจะค้าขายก็ขอให้เป็นเศรษฐีหนึ่งปีให้เป็นพ่อค้าสัมภเภวทองจะค้าเงินขอให้เงินเข้ามาก่อจะค้าทองขอให้ไหลมาเทมาเต็มบ้านเต็มเรือนจะค้าขายสิ่งหนึ่งประการใดขอให้ซื้อง่ายขายคล่อง ขอให้ซื้อง่ายขายดีขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอาคัตเฉยยะอาคัตฉาหิเอหิมามะมะนะมะอนะปุณชาลีติอิกะวิติพุทธสังนิทุสะมมณิอิทะคมะมะจะพะกะสะนาสังสิโมสุมะโมโล นมโมพุทธายะนมะพะทะนะเมตาโมขายดีพุทธไม่ต่อทาซื้อดียะใจดีมิใจอ่อนรักพุทธโธปฏิรูปังสัมปติฉามิเพียงสิทธิโพคาสิทธิพลาสิทธิจัมมหาเดชาณชาลิติ เอหิจงมาพุทธสังมิมิมามะมามามาช่วยกันขามาช่วยกันขายกวักเอาเงินมากวักเอาทองมากวักเอาโชคลาภแก้วแหวนเงินทองข้าวของหน้าที่การงานผู้คนชื่อเสียงเกียรติยศคาถาหญิงชายมามาด้วยนโมพุทธายะ ปฏิรูปังส้ำปฏิฉามิเพียงพุทธังขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีธรรมังขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีสังพังขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเตชะสุเนมะภูจนาวิเวอิติณนะเยปะรังยุเต,เตขอจงนำเอาโชคลา แก้วแหวนเงินทองข้าวของมาสู่ในสถานที่นี้ด้วยเถินพุทธังรักษาธรรมังรักษาสังฆังรักษาพุทธังคุ้มธรรมังคุ้มสังฆังคุ้มเอหิพุทธานุภาเวนะเอหิธรรมานุภาเวนะเอหิสังฆานุภาเวนะ อายุวันโนสุขังพลังสาธุนะโมตัสสะพะคะวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวโตอะระหะโตสัสมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอหิจิตตังมหาลาพังปิยังมะมะมามาสาธุ